ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล
I Q A Awards.
ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านแรก นายจินดา วงศ์อำมาตย์รองผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง ประธานกรรมการ ท่านที่สอง นางสาวปริญญาบรรดาพิมพ์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รองประธานกรรมการ ท่านที่สาม นางสาวจันทนี เจียมรัตนะ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ กรรมการ ท่านที่สี่ นางสาวเพชรไทย เย็นแยม ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ กรรมการและเลขานุการ โรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งโพ ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดศูนย์เจ็ด หมู่ สอง ตำบลทุ่งโพ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม บุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สามสิบเก้า คน ระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ โดยมีองค์ประกอบของการพิจารณา เป็น ห้า องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษา และเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งโพ มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอก มีการทบทวนปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝั่ง มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาสอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปราจีนบุรีเขตสอง วิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์อัตลักษณ์ บริบทของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย สถานศึกษามีการประกาศมาตรฐานการศึกษา และเป้าหมายความสำเร็จของสถานศึกษา และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษา จุดเน้นภารกิจ และค่าเป้าหมายความสำเร็จที่กำหนด นอกจากนี้ยังมีแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพ และสื่อสารสร้างความตระหนักให้บุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้ อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน และพัฒนารูปแบบ หรือกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา สู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ มีการกำกับติดตามตรวจสอบประเมินผล และรายงานความก้าวหน้าของดำเนินงาน มีการทบทวนการดำเนินงาน และใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในการปรับปรุงพัฒนางานและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่รูปแบบ หรือกระบวนการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ มีคณะศึกษาดูงานเข้ามาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องตลอดปี องค์ประกอบที่ สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สถานศึกษามีการใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายในการวัด และประเมินผลที่น่าเชื่อถือสอดคล้องกับสภาพจริงเช่น การสอบปฏิบัติ การสาธิต การแสดงละคร บทบาทสมมติ การปฏิบัติงาน โครงงาน ผลงานชิ้นงาน แฟ้มสะสมงาน การประเมินตนเองหรือเพื่อนประเมิน เป็นต้น สถานศึกษามีระบบข้อมูลสารสนเทศของผลการประเมินที่เกี่ยวข้องกับระบบการประกันคุณภาพ และมีการรายงานผลการประเมินตนเองให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง และมีการปรับปรุงและพัฒนาจากผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษา และคุณค่าต่อวงวิชาการ สถานศึกษามีผลการประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ในภาพรวมทุกระดับการศึกษาของสถานศึกษา และมีผลการประเมินคุณภาพภายในระดับ ยอดเยี่ยม สาม ปีการศึกษา และผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้คำรับรองจากคณะกรรมการผู้ประเมินเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการริเริ่มพัฒนาการปฏิบัติที่เป็นเลิศ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จนได้รับรางวัลต้นแบบสภานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาปีที่ หนึ่ง ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาขนาดใหญ่ สถานศึกษาเป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งเสริมให้ครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน จนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ นาย Rachain Meephong ครูโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งโพ ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท โอเบกอวอร์ดชนะเลิศเหรียญทองระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ในด้านครูผู้สอนยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นตัวแทนการประกวดในระดับชาติต่อไป นางสาวจิรวรรณ สะทองแร่ ครูผู้สอนนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งโพ อ่านคล่องเขียนคล่องและสื่อสารได้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าเขตพื้นที่ตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบ นางสาวสาวิตรี ปามั่น ครูผู้สอนได้รับรางวัลความสำเร็จรองชนะเลิศ ระดับเหรียญทองอันดับหนึ่ง ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย โครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในจังหวัดปราจีนบุรีปีงบประมาณพุทธศักราช สอ พันห้าร้อยหกสิบหก นาย Rachain Meephong ได้รับรางวัลความสำเร็จ ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice งานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ระดับเหรียญทองชนะเลิศ ด้านการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษาเป็นต้นแบบหรือแหล่งเรียนรู้ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา จนประสบความสำเร็จด้านการประกันคุณภาพการศึกษา โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาศักยภาพ ในการปฏิบัติงาน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้กับสถานศึกษาอื่น ๆ ทั้งในและนอกเขตพื้นที่ องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพ ที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในมาตรฐานการศึกษา และหลักสูตรการจัดการศึกษา เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการจัดการศึกษาให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง บุคลากรของสถานศึกษาทุกคน มีความรู้ความสามารถ และมีบทบาทในการขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ต่อเนื่องยั่งยืน และเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาระบบประกันภายในอย่างต่อเนื่อง มีโครงการกิจกรรม ที่ส่งเสริมพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา มีผลลัพธ์เป็นไปตามจุดประสงค์ วิสัยทัศน์ และจุดเน้นของสถานศึกษา นอกจากนี้ยังมีการบริหารจัดการคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อช่วยเหลือและสร้างความเข้มแข็งของระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ซื่อสัตย์ มุ่งมั่นทุ่มเท ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย มีความรับผิดชอบในหน้าที่ สามัคคีในหมู่คณะ มุ่งพัฒนาไปสู่โรงเรียนคุณภาพอย่างแท้จริง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ